สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมทมอโรยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาและอยากมานะครับ ที่นี่เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จ พระนโรดมศรีหนุนะครับ กษัตริย์ของกัมพูชาสมัยก่อนนะครับ ซึ่งหนี ถ้าจำไม่ผิดก็คือหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงในสมัยก่อนนะครับ เข้ามาเห็น พื้นที่ เหมือนโดน เตรียม น่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับ ยังไม่ได้หาข้อมูล พอดีมาปลูกอ้อยแถวนี้ ก็เลยพาพ่อมา พ่อเคยมาสมัย สมัยเดินป่านะครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว พ่อเล่าให้ฟัง แต่สมัยมีถนนตัดเข้ามาแกยังไม่เคยมา พอดีมาทำอ้อยอยู่แถวนี้ก็เลยพาแกมาเที่ยว ชม ตรงนู้นมีต้นมะกอกป่าอยู่นะครับ ตอนนี้พ่อกำลังเดินเก็บมะกอกป่า สำหรับใครที่จะมา อยากมาชมวิว ครับเข้ามาเส้นบ้านช้างหมอบครับ เลียบถนนมาเรื่อยๆตาม ที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมลานป่าโมงนะครับ หรือมาทาง วัดเขาดาวสะปวงนะครับ เดี๋ยวมันจะมีป้ายบอก ตรงแยกครับ มาง่ายอยู่ครับผม ถนนเป็นพอสิ้นสุดหมู่บ้าน ช้างหมอบถนนจะเป็นลูกรัง นะครับ รถท่านอาจจะสีแดงสักหน่อย นะครับที่มาของทมโรยน่าจะ เป็นหินที่เหมือนเอามาโรยไว้หรือเปล่ามาเรียงกันไว้เป็นลานหินนะ ก็ไปหาข้อมูลแล้วครับผม ผมส่วนตัวผมมาเองหลายรอบแล้วครับปีที่แล้วก็ มากับพวกพี่ๆอ่าพี่นาย โลมอมวายพนมรักษ์ครับ เริ่มโลมวายเดอซีโมนมาจัด เทศกาลดนตรี รับลมหนาวที่นี่ครับ บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมสำหรับผมครับ แต่ละที่ท่องเที่ยวมันก็มี ความงามตามบริบทของมันที่ควรเป็นนะครับ ไปเที่ยวไหนเคยเห็นสวยกว่านี้ ก็ตามนั้นแหละครับตามบริบทของพื้นที่นั้นๆ สำหรับผมพื้นที่แถวบ้านผมมันก็สวย ตามแบบฉบับของมันครับ ก็ยังอยากเดินทางท่องเที่ยวเหมือนเดิม อยากไปเห็นอยากไปเจอ นี่ครับ จะพาไปเดินดูทางนู้นครับ ติดกันตรงนี้ก็จะมีผาจำเนียงนะครับ ผาจำเนียง ก็ห่างจากจุดนี้ไปอีกประมาณ สองร้อยเมตร มันจะมีหินก้อนหนึ่งที่ ปีนขึ้นไปแล้วแบบ เป็นจุดชมวิวที่ ที่รู้สึกดีมากที่ขึ้นไปแล้วแบบโอ้โหเลย ร้องว้าวเลยทีเดียว ครับหินก้อนนั้นมีบันไดขึ้นนะครับ เอาแบบเรียวๆเลย เดี๋ยวขอ ปรับกล้องเป็นมุมกว้างนะครับ ภาพอาจจะสั่นนะครับเราไม่ได้ใช้กิมบอล นะครับมุมกว้าง มาเดินช่วงเช้าช่วงเย็นครับ ถ้าหน้าหนาวก็ จะเดินได้ทุกเวลาครับ ถ้าหน้าร้อนนี่โอ้โหเหนื่อยน่าดูกว่าจะเดินอ้อมครบ นี่ครับ บันไดขึ้น ควรเสี่ยงไหมครับ อ่ะผมไม่เสี่ยงขึ้นไปนะครับเพราะตอนนี้น้ำหนักตัวเยอะมาก มีช่วงหนึ่งที่มาทำบันไดเหล็กไว้ แล้วบันไดเหล็กนั้นหายไป มีร่องรอยนะครับของบันไดอยู่ ถ้าได้ขึ้นไปบนนั้นคือวิวสวยมากครับ เพิ่งจะโดนตัดทำความสะอาดเร็วๆนี้ครับดูจากการกองหญ้า น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางนู้นไม่ได้ตัดหญ้านะครับผมไม่เดินไป อ่ะมาดูวิวมุมฝั่งนี้ นี่ครับก้อนหินเมื่อกี้ที่ผมว่าถ้าได้ขึ้นไปแล้วจะมองวิวไปด้านประเทศกัมพูชาได้นะฝั่งนี้ยังไม่ได้เป็นกัมพูชานะครับผม ข้ามเขาลูกนี้ไปอีกนะครับ ก็มากันหลายๆคนครับเที่ยวสนุก มากันน้อยๆก็จะเสียวๆหน่อยเพราะมันเป็น ที่ท่องเที่ยวที่อยู่ติด ชายแดน ฝั่งนู้นก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ครับปางอะไรไม่รู้ครับเพราะว่าผม ไม่ได้เล่นพระนะครับเป็นพระพุทธรูปมรกต นี่ยังตัดหญ้าไม่เสร็จ น่าจะมีงาน มีกิจกรรมในเร็วๆนี้แหละครับ เขาถึงมาเตรียมสถานที่ไว้นะครับ ทมอโรย ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ไปไปต่อเดี๋ยวจะพาไปดู ผาจำเนียง ถึงแล้วครับ ผาจำเนียงนะครับ ขี่เลียบ อ่า จากทมอโรยมานะครับ ฝั่งห้องน้ำเลียบถนนมาเลยครับ ประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเจอผาจำเนียงนะครับ หน้าผารอน้องจำเนียง จำแปลว่ารอครับ เนียงก็คือน้องหรือนางนี่แหละ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็มาดูสวนถือโอกาส พาพ่อมาเที่ยว เมื่อก่อน พวกแกเดินป่าก็ จะมีแต่ป่าแกบอก ก็มาเห็นแบบนี้หมดแหละ แต่มันเป็นป่ารกทึบ มันไม่ได้ดูสวยเหมือนทุกวันนี้นะ สมัยคนรุ่นบุกเบิกครับ เดินทะลุลงเขมรครับ สมัยก่อน นี่ครับ จุดชมวิวอย่างสวยครับ ผาจำเนียง ถ้ามาทมอโรยต้องต้องแวะมาครับ ถ้าไม่แวะมาถือว่าพลาดนะครับ อันนี้เราแวะมาประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วแหละ เจ้าหน้าที่มาทำทางให้เดินนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของป่าไม้หรือว่าอบตจัดให้ แวะมาครับผม ท่องเที่ยวบ้านเรา นี่ ผาจำเนียง ตรงนู้นครับ จุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนู้นครับ มีสะพานข้าม โขดหิน นี่ พัฒนามืดมาต้องมาไกลเด้อ เป็นเหวครับ ริมหน้าผา เดี๋ยวจะไล่ ให้ดูความสวยงาม นี่คือเวลาใกล้เที่ยงนะครับ เป็นเขตชายแดนนะครับ แต่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ติดเขมรจริงๆ เท่าที่ผมรู้มา ต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับ ถึงจะเป็นเขมร ก็ท่านใดที่รู้ก็คอมเมนต์ลงมาได้ครับผม ให้ความรู้กันได้
น่าจะตำหวยเอา Bob babor ช่องเรานำเสนอการกินการท่องเที่ยวการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของเรา หากชอบคลิปของเรา ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านมากมากครับ